สวัสดีค่ะพบกับพี่นานาอีกแล้วนะคะจากช่องนานามากับดวงนะคะวันนี้เราจะมาทำนายดวงของชาวราศีมิถุนและลัคนามิถุนนะคะชาวราศีมิถุนก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่สิบห้ามิถุนายนถึงวันที่สิบสี่กรกฎาคมนะคะหรือมีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีมิถุนนะคะ ช่วงเดือนกรกฎาคมชาวมิถุนมีดวงชะตาเป็นเช่นไรนะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะเดี๋ยวไปฟังกันเลยค่ะแต่อย่าลืมนะคะว่านี่คือดวงโดยรวมค่ะอาจจะไม่ตรงกับท่านหรืออาจจะตรงเป็นบางเรื่องและไม่ตรงเป็นบางเรื่องนะคะ ก็อย่าซีเรียสกับคำทำนายนะคะเอ่ออันไหนที่เป็นเรื่องเตือนก็เอาไว้เป็นแนวทางได้เลยไม่เสียหายอะไรนะคะ ไปฟังดวงกันเลยค่ะเพื่อ ไพ่ในตำแหน่งตัวตนของชาวราศีมิถุนได้ไพ่เดอะฟูค่ะชาวราศีมิถุนบางท่านมีเกณฑ์ที่จะเดินทางไปเนี่ย เดินทางไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่าติดกันคือไพ่ Queen of Cup นะไพ่ใบนี้อาจจะหมายถึงผู้หญิงที่เป็นผู้หญิงสายมูนะหรือชาวราศีมิถุนอยากจะไปเช่าวัตถุมงคลหรือไปไหว้ขอพรพระแม่อุมาพระแม่ลักษมี เอ่อเทพต่างๆที่เป็นผู้หญิงนะ เอ่อรวมถึงคุณอาจจะเข้าวัดไปบูชาวัตถุมงคลจากทางวัดด้วยได้เช่นเดียวกันนะ อ่าใบที่สามนะได้ไพ่ The Empress ค่ะชาวราศีมิถุนจะมี ชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะคะแล้วก็ยังหมายถึงนะชาวราศีมิถุนช่วงนี้มีการแต่งตัวที่สวยงามนะใส่ใจ รูปร่างใส่ใจผิวพรรณใส่ใจใส่ใจเครื่องเสื้อผ้าอาภรณ์นะคะ แล้วก็ยังหมายถึงนะ ถ้าชาวราศีมิถุน เดือดร้อนอาจจะมีผู้หญิงคนหนึ่งนะที่ลักษณะเหมือนคุณนายนะคอยให้การช่วยเหลือสนับสนุนอยู่นะคะไพ่ใบนี้เป็นไพ่คุณนายค่ะหรืออาจจะหมายถึงชาวราศีมิถุนช่วงนี้มีดวงได้เป็นคุณนายค่ะ ตำแหน่งคนรักคู่ครองได้ไพ่เจ็ดไม้เท้าค่ะ คนรักคู่ครองของชาวราศีมิถุนนะช่วงนี้ มุ่งมั่นกับการทำงานมากเลยค่ะ นะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะใครที่เป็นโสดนะ มันอาจจะหมายถึงว่าคุณไม่ได้สนใจเรื่องความรักนะคุณตั้งหน้าตั้งตาทำงานนะคะตัวคุณชาวราศีมิถุนเองอะค่ะ ฐานดวงที่ผ่านมานะคะอดีตที่ผ่านมาได้ไพ่แปดไม้เท้าค่ะ ในเรื่องของกิจการงานนะคะช่องการงานและการเงินนะมีเข้ามาหลายช่องทางค่ะบางท่านอาจจะทำอาชีพเสริมนอกเหนือจากงานประจำนะคะ บางท่านก็อาจจะ เอ่อมีอาชีพเสริมและก็เสริมอีกแบบเสริมแล้วเสริมอีกนะแบบเหมือนหลายอาชีพอะค่ะเพราะว่าตอนนี้การทำงานหน้าเดียวอาจจะ ไม่พอรายจ่ายนะคะ กับทุกคนทุกราศีเลยใช่ไหมหลายๆราศีหลายๆท่านก็คิดหาอาชีพเสริมกันนะคะ อ่าชาวราศีมิถุนก็เช่นกันนะคะเนี่ย เอ่อหรืออาจจะทำกิจการเดิมแต่ว่าเพิ่มสินค้าเพิ่มทางเลือกให้กับกับลูกค้านะประมาณนี้ค่ะ อ่า ไพ่ในตำแหน่งอนาคตอันใกล้นะคะเนี่ยคุณก็จะขยายกิจการขยายงานขยาย ขยายฐานลูกค้านะบางท่านมีงานอยู่แล้วนะคิดทำงานเสริมงานเพิ่มงานออนไลน์งาน ที่เกี่ยวกับค้าขายออนไลน์เป็นยูทูบเบอร์เป็นทำ TikTok Facebook Reel หรือว่าอะไรเงี้ยนะคะก็มีช่องทางการสร้างรายได้ใหม่ๆเข้ามานะคะได้สื่อสารกับผู้คนทั่วโลกเนาะ ก็ขอให้คุณพัฒนางานหรือสิ่งที่คุณทำอยู่ให้ดีนะโอกาสมาแล้วค่ะโอกาสในการสร้างเม็ดเงินที่ที่ดีนะคะ การสร้างรายได้จาก งานเสริมและก็งานโลกออนไลน์นะคะใครที่ทำการค้าขายนะให้มันขยันโปรโมทนะ นะโพสต์ไปเถอะนะคะโพสต์ไปสิบโพสต์มันก็ต้องมีคนเห็นนะ เอ่อ ถ้าเกิดเราขายแล้วเราอยู่กับที่แล้วเราไม่ขยันโพสต์ไม่ขยันบอกว่าเออสินค้าเรามีอะไรบ้างอะไรเงี้ยมันก็ยอดขายมันก็ไม่ได้ตามเป้าหมายเนาะเพราะฉะนั้นก็ถ้าใครที่ทำกิจการเรื่องการค้านะให้ทำการโปรโมทนะทางช่องทางสื่อออนไลน์ที่คุณใช้อยู่นะคะ อ่าความคิดภายในใจค่ะ ชาวราศีมิถุนอยากหมดหนี้หมดสินค่ะอยากพ้นพันธนาการเนี่ยค่ะ เนี่ยเหมือนป่าประกาศว่าเอ้ยฉันหมดหนี้แล้วเว้ยอะไรปลดปล่อยอะไรทั้งหมดเนาะที่มันพันธนาการตัวเองอยู่ค่ะ นะหรืออย่างหนึ่งนะชาวราศีมิถุนนะคะมีความคิดที่ อยากจะเอ่อหลุดพ้นจากเวรกรรมอะไรบางสิ่งบางอย่างนะไพ่ใบนี้เป็นไพ่เวรกรรมด้วยเช่นเดียวกันนะคะเนี่ยเพราะติดกับแฮงแมนเนี่ยคุณแสดงว่าคุณมีเวรมีกรรมติดอยู่นะคะอันเนี้ยเหมือนชาวราศีมิถุนอยากจะหมดเวรหมดกรรมจากสิ่งที่ตัวเองเป็นอยู่ที่ตัวเองต้องรับผิดชอบอยู่ในบางเรื่องเนาะหรือบางครั้งแบบชีวิตติดขัดนะอยากจะไปทำ อะไรอะทำบุญนะ เอ่อปล่อยนกปล่อยปลาอะไรอย่างเงี้ยนะเพื่อ มันเสริมดวงมันเทากรรมอะนะคะประมาณเนี้ยค่ะชาวราศีมิถุนใช่ไหมคะ อ่าตำแหน่งบ้านที่อยู่อาศัยนะคะ ได้ไพ่แฮงแมนค่ะนะระวังคนในบ้านเจ็บป่วยนะหกล้มลื่นหกล้มนะคะ ใบนี้นะมันอาจจะแบบ หมายถึงว่าสิ่งที่คุณมุ่งหวังอยู่อ่ะ มันมีเกณฑ์ที่จะ ไม่สมหวังนะบางเรื่องอาจจะแบบเกิด เอ่อ ฉุกเฉินขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าหวังสิ่งใดไว้ก็ขอให้ เอ่อ เผื่อใจไว้นิดนึงเนาะ ถ้าในเรื่องของบ้านที่อยู่อาศัยให้ดูด้วยนะคะ ว่าบ้านมีอะไรชำรุดเสียหายหรือว่าแตกหักหรือเปล่านะคะ เนี่ยค่ะ อ่า ตำแหน่งที่เก้านะ ได้ไพ่ The Star ค่ะ อ่า ดูคู่กับใบที่เจ็ดนะ สิ่งที่คุณหวังไว้ในเรื่องของการที่อยากจะหมดหนี้หมดสินหมดเวรหมดกรรมอะไรอย่างเงี้ยนะ มีเกณฑ์ที่คุณจะสมหวังค่ะ ไพ่ The Star หมายถึงการถ่ายเทสิ่งที่ไม่ดีก่อนหน้านี้นะ คุณถ้าคุณคิดว่าคุณติดกรรมกับใครนะ ให้ไปขอขมากรรมนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ตัวคุณนะให้บริจาคโลงศพด้วยค่ะ หรือบริจาคเลือดนะคะ เนี่ย มีเครื่องหมายสภากาชาดนะ นะ ใครที่เจ็บป่วยก่อนหน้านี้นะ ที่ ที่มีการผ่าตัดหรือว่าอะไรมาอย่างเงี้ย ถือว่าได้ทำการสะเดาะเคราะห์ไปแล้วเนาะ เนี่ยจะมีการถ่ายเทพลังงานที่ไม่ดี พลังงานลบๆออกไปนะ เนี่ยค่ะ แล้วหลังจากนี้ชีวิตคุณจะเป็นเดอะสตาร์เลยนะคะ จะแบบมีความสดใส เข้ามาในชีวิตคุณค่ะ สดใสรุ่งเรืองเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ อ่า ใบที่สิบค่ะนะ ได้ไพ่ King of Wands นะ จะมีคนเดินทางมาหาคุณนะคะ หรือว่าในอนาคตคุณอาจจะมีเกณฑ์ได้เดินทางไปในเรื่องของการทำงานนะคะ ไพ่ King of Wands คือ เกี่ยวในเรื่องของการงาน คุณจะมีคนเดินทางมาหาแล้วมาบอกข่าวเรื่องการงานกับคุณนะคะ หรือจะมีคนติดต่อเรื่องงานเข้ามานะ อาจจะเป็นลูกค้าหรือ เอ่อหุ้นส่วนนะ ประมาณนี้นะ ติดต่อเข้ามานะคะ ประมาณนี้ค่ะ จะเป็นข่าวดีในเรื่องการงานซะมากกว่านะคะ อ่า ไพ่ขยายคู่ครองคนรักค่ะ ได้ไพ่แปดถ้วยค่ะ ใครที่ทำแต่งงานนะคะ ตั้งหน้าตั้งตาทำงานให้ใส่ใจคนรักด้วยนะ มีเกณฑ์คนรักจะน้อยใจนะคะ ใบนี้นะ แปดถ้วยมาหมายถึงการหันหลังจากไปโดยไม่กลับมาเลยก็ได้นะคะ นะ หรือใครที่เคยมีคนรักแล้ว เอ่อ เลิกลาหย่าร้างกันก่อนหน้านี้แล้วนะ ทายว่าคุณยังคิดถึงเรื่องเก่าค่ะ ยัง ยังคิดถึง ความสัมพันธ์เก่าๆนะเนี่ยค่ะ เขาจากไปแล้วแต่คุณยังหม่นหมองอยู่เนาะ สำหรับคนโสดชาวราศีมิถุนแนะนำให้โสดก่อนนะ อย่าเพิ่งมีใครนะคะ ช่วงนี้โสดยาวๆไปนะคะ สำหรับคนมีคู่ให้ใส่ใจคนรักนิดนึงนะคะ เพราะว่าคนรักทำงานหนักค่ะ ใบสุดท้ายไพ่ขยายการงานการเงินค่ะ คุณได้สิบเหรียญฮะ เงินจำนวนมหาศาลนี้นะ คุณอาจจะได้รับมาจากมรดกค่ะ หรือ การทำธุรกรรมอะไรร่วมกับครอบครัวนะ บางท่านอาจจะได้มรดกเป็น อสังหาริมทรัพย์นะ หรือว่าเงินก้อนโตนะ ก็ยินดีกับชาวราศีมิถุนด้วยนะคะ จะรวยแล้วนะคะ ยินดีกับมรดกและทรัพย์สินก้อนโตนี้ด้วยนะ บางท่านอาจจะได้เงินตกเบิก บางท่านอาจจะได้เงินมรดก บางท่านอาจจะ ขายที่ดินนะ ได้เงินก้อนมามหาศาลนะ และแบ่งกันภายในครอบครัวค่ะ สิบเหรียญเป็นเงินก้อนใหญ่นะ แต่จะได้หลักแสนหลักล้านขึ้นอยู่กับวาสนาของคุณและ สิ่งที่คุณทำนะคะ ในเรื่องของ สีเสริมดวงกันนะคะ สีเสริมดวงได้แก่สี แดง สีสีสีเขียวสีเหลืองนะ สีเขียวสีเหลือง สีแดง สีเทาควันบุหรี่นะคะอ๋อ แล้วก็แต่งตัวสไตล์แบบนี้ค่ะ โบฮีเมียนค่ะ ประมาณนี้ค่ะ แต่งตัวเป็นคุณนายต้องแต่งตัวดูดีไว้ก่อนนะ เพราะว่าการที่เราแต่งตัวดูดีเนี่ย มันเป็นที่สนใจของทุกคนที่พบเห็นนะ ไม่ว่าไม่ว่าจะเป็นแบบในในทางชู้สาวหรือว่ามนุษยสัมพันธ์ที่ดีต่อผู้พบเห็นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าหรือผู้ร่วมงานเจ้านายนะ หรือใครที่โสดมีโอกาสที่จะดึงดูดเพศตรงข้ามเข้ามาได้ด้วยเช่นเดียวกันนะ ต้องแต่งตัวให้ดูดีนะ ให้ดูสวยนะคะ ชาวราศีมิถุนนะคะ ใบนี้อาจจะหมายถึงช่วงนี้คุณจะเอฟ ของเยอะเป็นพิเศษนะ ประมาณนี้ค่ะ เอ่อ เดี๋ยวเคอรี่ เดี๋ยว ไปรษณีย์มาส่งอะไรอย่างเงี้ยนะ ประมาณนั้นจัดไปเลยค่ะ เพื่อความสวยความงามและความดูดีของทุกคนนะคะ คนที่เข้ามาดูนี้ไม่ใช่ว่าจะเป็นผู้หญิงอย่างเดียว อาจจะเป็นผู้ชาย ผู้ชายก็แบบแต่งตัวให้ดูดีอะไรเงี้ยนะ เวลาไปพบปะกับลูกค้านะคะ โอเคนะ ในเรื่องของไพ่ธาตุ คุณมีไพ่ธาตุไฟ นะ ไพ่ธาตุไฟ ไม่มีธาตุลมนะ ไม่มีไพ่ดาบ ไม่มีธาตุลมเลยนะคะ เอ่อ ธาตุไฟธาตุดินนะคะ ธาตุน้ำนะ มีสามธาตุนะ ขาดธาตุลมค่ะ นะ ก็ ถ้าขาดธาตุลม ทายว่าธาตุลมนะคะ ธาตุลมคือไพ่ดาบ คือไพ่แห่งอุปสรรคนะคะ เอ่อ อุปสรรคในชีวิตของคุณในเดือนกรกฎาคมเนี่ยยังน้อยนะคะ แต่มันหมาย มันหมายถึงว่าธาตุคุณไม่ครบเนี่ย ให้ระวังในเรื่องของสุขภาพไว้ด้วยก็ดีนะ เอ่อ ธาตุลมนะ เลือดจะไปลมจะมาอะไรอย่างเงี้ยนะ อย่า อย่าเดินเหินแบบไวหรือลุกนั่งแบบไวนะคะเนี่ยค่ะ เพราะว่ามันมีเกณฑ์ที่คุณเนี่ย ใบเนี้ย The Hanged Man อยู่ในตำแหน่งบ้านด้วยนะ ระวังลื่นหกล้ม ระวังเป็นลมนะ ลุกเร็วนั่งเร็วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ระวังโรคลมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ที่เกี่ยวกับ วิงเวียนหัว วิงเวียนศีรษะอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ อ่า ซื้อน้ำโชคได้แก่อายุคุณแม่นะคะ แล้วก็ เลขนะที่คุณไปขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์มานะคะ อ่า รวมถึงนี่ด้วยนะคะ สื่อน้ำโชคของคุณ นะ เอ่อ เลขฝาโลงจาก สิ่งที่ผ่านตาคุณนะ อาจจะทางโซเชียลก็ได้นะ หรือจาก เอ่อ การที่คุณไปงานขาวดำมานะคะ หรือเลข โรงพยาบาลนะ หมายเลขโรงพยาบาลที่คุณไปนั่งรอค่ะ รอคิว รอคิวโรงพยาบาลอะไรเงี้ย คิวที่เท่าไหร่อะไรเงี้ยนะคะ อ่า ตำแหน่งบ้านไม่ค่อยดีนะคะ ทำบุญอย่าลืมกรวดน้ำให้กับเจ้ากรรมนายเวร เจ้าที่เจ้าทางที่อยู่ที่บ้านของเราด้วยนะคะ ท่านจะได้ปกปักคุ้มครองคุณนะคะ อ่า เลขเด่นนะคะ เลขเด่นเสริมดวงของคุณก็ได้แก่ สองศูนย์ศูนย์สอง ค่ะ หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง ค่ะ เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด ค่ะ ศูนย์ เจ็ดสาม ค่ะ ศูนย์สามเจ็ด ศูนย์เจ็ดสาม นะคะ แล้วก็ สองศูนย์ศูนย์สอง ค่ะ หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง ค่ะ อ่า ก็จบลงไปแล้วนะคะ สำหรับดวงของชาวราศีมิถุนช่วงเดือน กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะ ก็ขอบคุณชาวราศีมิถุนและก็ทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ก่อนจากการนะ อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง แจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องนานามากับดวงนะคะ แล้วช่องพิจารณานะคะ มีปุ่ม Super Thanks Super Sticker นะคะ ใครอยากจะให้ค่าครูนะ เริ่มต้นที่ ยี่สิบ บาทก็ยินดีนะ ถ้าใครไม่สะดวกก็ไม่เป็นไรค่ะ ก็ สำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ